คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนค่ะ เย็นๆแบบนี้นะคะพี่ฟ่อนมาสนุกกับเด็กๆแล้วค่ะในรายการคิดสนุก เด็กๆคะวันนี้เรามาสนุกด้วยกันกับศิลปะสนุกๆนะคะเด็กๆเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อมเลยพี่ฟ่อนขอดินสอกระดาษแล้วก็สีค่ะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปสนุกกับศิลปะพี่ฟ่อนจะเชิญให้เด็กๆเตรียมมือของเด็กๆให้พร้อมค่ะเด็กๆขามาทายนะว่าตอนนี้พี่ฟ่อนทำท่าอะไร ท่าที่พี่ฟ่อนทำก็คือ ท่าฝนตกและท่าแบบนี้นะคะ ท่านี้ก็คือท่า น้ำพุผุดขึ้นมาค่ะ และท่าสุดท้าย ขออีกครั้งด้วย ก็คือท่า คลื่นนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะเราใช้มือทำท่าต่างๆจนมือของเราพร้อมแล้วที่จะทำงานศิลปะทีนี้ตามพี่ฟ่อนมาเลย นี่ค่ะเรามาอยู่กันที่โต๊ะของศิลปะสนุกๆค่ะเด็กๆเรามาวาดรูปสนุกๆด้วยกันวันนี้พี่ฟ่อนจะวาดรูปตามข้อความของสมาชิกคิดสนุก ปุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ่อนหนูชื่อเด็กหญิงกิตตาพรเกษรชื่อเล่นชื่อปุณเป็นคิดสนุกหมายเลข1633พี่ฟ่อนคะหนูอยากวาดแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ด้วยพี่ฟ่อนสอนหนูวาดได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะน้องปุณวันนี้เรามาวาดแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในด้วยกันนะคะ เตรียมดินสอได้เลย เด็กๆทางบ้านคะ มาวาดแก้วน้ำใส่น้ำด้วยกันเลยค่ะ
วาดวงรีเป็นส่วนของปากแก้วแบบนี้ พอเราได้วงรีแล้วนะคะเด็กๆเราจะลากเส้นต่อลงมา2เส้นแบบนี้ค่ะ ที่ปลายของวงรีพยายามให้เส้นเนี่ยอยู่ตำแหน่งในระดับเดียวกันนะคะแล้วก็ลากเส้นโค้งเชื่อมค่ะโค้งน้อยๆพอไม่ต้องโค้งมากแบบนี้
ขอเติมหูจับให้แก้วน้ำของเราด้วยค่ะเด็กๆ
วาดเส้นโค้ง2เส้นแบบนี้ค่ะ แก้วแรกที่พี่ฟ่อนชวนเด็กๆวาดก็คือแก้วกาแฟนั่นเอง ถ้าเราจะใส่น้ำเข้าไปนะคะเด็กๆเราก็ใส่เส้นโค้งแบบนี้ พยายามให้เส้นโค้งเส้นนี้กับเส้นโค้งเส้นนี้ขนานกันค่ะ ก็จะดูเหมือนใส่น้ำเข้าไปแล้วเติมควันหน่อย เสร็จแล้วค่ะเด็กๆแก้วแบบที่1
วาดแก้วกาแฟเสร็จแล้วทีนี้มาวาดแก้วน้ำใสๆที่มีน้ำส้มอยู่ข้างในด้วยกันเลยค่ะ
ขอวงรีเหมือนเดิมเลยแต่ขออยู่สูงกว่าเดิมหน่อย พอวาดวงรีเสร็จแล้วลากเส้นเชื่อมลงมา2เส้นเหมือนเดิมเลยค่ะกะให้หยุดที่ตำแหน่งเดียวกันนะคะพอได้แบบนี้แล้วลากเส้นโค้งเชื่อมเหมือนเดิมเลย ถ้าเราจะใส่น้ำลงไปเราใส่วงรีลงไปก่อนค่ะเด็กๆวงรีที่เล็กกว่าวงรีเดิมนะ แล้วเราก็ลากเส้นลงมา อันนี้ก็จะเป็นความหนาของแก้วค่ะ2เส้นแล้วก็ลากเส้นเชื่อม ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยค่ะเด็กๆ ตรงนี้อาจจะเป็นน้ำส้ม เติมน้ำแข็งให้เป็น3มิติด้วยก็ได้ค่ะ แต่น้ำแข็งเบี้ยวๆได้นะคะจะได้สมจริง แล้วเด็กๆอาจจะต่อเส้นบางๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลากเส้นแบบนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นความหนาของแก้วของเรา
แล้วก็ขอหลอดสักหนึ่งอันนะคะ
ด้วยวงรี ลากเส้นต่อลงมา แล้วหลอดก็จะมีความโค้ง ลากลงมาเลยค่ะ ตึง เติมลาย
วาดแก้วน้ำใส่น้ำส้มเสร็จแล้วต่อไปลองมาวาดแก้วน้ำทรงอื่นๆดูบ้างค่ะเริ่มต้นจากวงรีเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ
แก้วแทบจะทุกใบเราจะเริ่มจากวงรีนะ จากนั้นคราวนี้พี่ฟ่อนจะลองเปลี่ยนทรงแก้วให้เป็นทรงแบบในการ์ตูนบ้าง เด็กๆอาจจะลองสร้างแก้วทรงอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็เติมฐานของแก้วแบบนี้ เชื่อมด้วยเส้นโค้งและวาดวงรี อยู่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ แก้วอันนี้อาจจะมีหูจับน่ารักน่ารัก ยังไม่ต้องไปแตะพอดีนะคะเพราะว่าหูจับต้องมีความหนา แล้วเราก็ค่อยลากกลับขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆแก้วเด็กๆอาจจะเติมความหนาให้แก้วของเราได้โดยการซ้อนวงรีไปอีกวงหนึ่งทำได้กับทุกๆใบเลยนะคะ นิดหน่อย ทีนี้เราก็มาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกด้วยกันเลยค่ะ พี่ฟ่อนจะตัดเส้นเฉพาะเส้นหลักนะคะเส้นรองพี่ฟ่อนจะปล่อยเป็นเส้น ดินสอไว้
เราวาดรูปแก้วทั้ง3เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ระบายสีให้สวยงามด้วยกันเลยค่ะเด็กๆจะระบายแก้วเป็นสีอะไรก็ได้นะคะหรือจะเปลี่ยนสีน้ำข้างในก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆแก้วแก้วแก้วของพี่ฟ่อน ใส่น้ำเข้าไปด้วยนะคะเหมือนไหมเอ่ย ขอดูผลงานของน้องปุณหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะพี่ฟ่อนแก้วน้ำของหนูวาดไม่ยากเลยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยค่ะน้องปุณเป็นแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่เหมือนเปียบเลยขอปรบมือดังๆให้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องปุณที่ส่งข้อความมาและมาวาดรูปแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในกับพี่ฟ่อนนะคะ วันหลังมาวาดด้วยกันใหม่นะ
ได้เลยค่ะพี่ฟ่อนขอบคุณค่ะ
เด็กๆทางบ้านวาดแก้วน้ำที่มีน้ำอยู่ข้างในได้แบบน้องปุณไหมคะ วาดไม่ยากเลยค่ะ ลองวาดกันดูนะ ต่อไปนะคะพี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนนะที่มาทำหน้าที่สมาชิกประจำวัน
สวัสดีค่ะ น้ำผิงค่ะ หมายเลขคิดสนุกหมายเลข 696 ค่ะ นี่คือผลงานศิลปะของหนู หนูวาดรูปพระรามกับทศกัณฐ์ต่อสู้กันอยู่ค่ะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งลิง ฝั่งนี้ก็คือฝั่งยักษ์ และตรงนี้ที่มันใช้เป็นเทคนิคการขีดให้มันรูเหมือนไฟส่องลงมาตรงข้างบนมีไฟเยอะก็เลยต้องขีดเยอะๆ แล้วลงมาก็จะขีดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ใช้สีอ่อนที่อ่อนลง การทำศิลปะ เราก็ต้องใจเย็นๆ เวลาทำไม่งั้น เราก็จะระบายเลอะออกนู่นเลอะออกนี่ แล้วมันก็ภาพจะไม่สวยค่ะ ตอนที่เราโมโหเราก็อาจจะมาวาดรูปได้ เพราะว่ามันจะทำให้เราสติกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ไม่โมโหค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกน้ำขิงหมายเลข 696 มากๆเลยค่ะ พี่ฟ่อนเชื่อแล้วค่ะ ว่าน้ำขิงใจเย็นมากๆ ภาพของน้ำขิงนะออกมามีรายละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่ ถ้าใครโมโห อย่าลืมวาดรูปให้ใจเย็นดูนะคะแบบที่น้องน้ำขิงของเราบอกค่ะ และถ้าเด็กๆคนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกเหมือนกับน้องน้ำขิงนะคะ อยากมาเป็นสมาชิกประจำวันหรืออยากมาวาดรูปในช่วงศิลปะสนุกๆ เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกคิดสนุกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ มาสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะเด็กๆ ก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆ ตลอดทั้งวัน เราใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆ เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ มือถือ แท็บเล็ต สิ่งต่างๆ เราใช้ดวงตาของเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นได้เวลามาผ่อนคลายดวงตาพร้อมๆกันแล้วค่ะ ขอนิ้ว2นิ้ว เคาะเบาๆ รอบๆดวงตาค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลย เคาะเบาๆที่คิ้ว เคาะไปเคาะมา เคาะเบาๆใต้ตา เคาะไปเคาะมา เคาะแบบนี้เราก็จะรู้สึกสบายตาขึ้นค่ะ พอเคาะเสร็จแล้วตอนนี้ได้เวลากรอกตาค่ะ เดี๋ยวน้ำจะท่วมขึ้นและลดลง เด็กๆมองตามน้ำค่อยๆขึ้น แล้วก็ค่อยๆลดลงนะคะ 1 2 3 โอ้น้ำขึ้นแล้วค่ะเด็กๆ ขึ้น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 โอ้แล้วก็ค่อยๆลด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 โอ้โห ขออีกหนึ่งรอบนะคะ น้ำค่อยๆขึ้น แล้วก็ค่อยๆล โอ้โห การกรอกตาหรือขยับตาไปมาเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะ อย่าลืมดูแลดวงตาของเราดีๆนะคะ และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะเด็กๆแต่พี่ฟ่อนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอนที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 อย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันนะคะวันนี้พี่ฟ่อนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ